นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี <ๆ S 1> ่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณนวเในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเรานะ่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนะนะั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพน,นะนั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษเรือตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พรศกแม่ธรณีสอดพร้อมกับเรานะฮะ So, Okay.